พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นว่าไว้หนาวเดือนสี่เดือนห้าฟ้าสิมนคนสิเข็น เทิงพระเณรชีพระขาวสิแปรเปลี่ยนผันปิ่น แนวหากินกะเหลือน้อยเงินคำสิอึดอยาก ความลำบากทุกข์ย่อมยาเงินค่าแม่นบ่เห็น โลกใหม่มาบ่เว้นอุบัติใหม่ขึ้นหนียาซุมพระยาของเมืองสิลักสินกินใส่ ซุ่มชาวนาชาวไร่ฮ้องไห้ราคาขายบ่พอตอนคิดบ่ออกซอกบ่ได้นอนไห้กองน้ำตาแท้แล
ไขปริศนาธรรมคำสอนโบราณคันเฮาหนีไกลบ้านเฮือนซ่านสิเป็นป่าบ้านสิเป็นเล่าเหี้ยเขี้ยเกี่ยวสิมืดมุงพี่น้องเอ้ยคำพญาเพิ่นว่าไว้เปรียบใส่ใจคือว่าบ้านกับป่าคือรูปนามเพิ่นเปรียบเปยเอาไว้บ้านคือหูปหางนั้นเพิ่นเปรียบใส่ให้เฮาเห็นนามคือใจคนนี้มีทั้งดีและชั่วอกุศลธรรมเกิดขึ้นในหันง่ายดายกุศลธรรมสิเกิดได้จะต้องมันภาวนามาสะสางว่างใจให้มันใสผุดผ่องบ่ต้องออกจากบ้านนานล่ำจังค่อยมาถ้าสติมันเกิดซ่าสิเป็นศรัทธาหัวเต่าหลงเสือไปโน่นนี่หาทางข้ามกับบ่เห็นจะสิเป็นจังสั่นต้องมันปฏิบัติขจัดเอาความหลงออกไปเสียสิ้นอย่าให้มันหกเหี้ยคือเขี้ยเกี่ยวมืดมุงปล่อยให้ใจมันยุ่งชัดหญ้าชัดป่าและชัดเขาคำว่าโลกชัดนี่คือทิฏฐิขะนั้นเพิ่นว่าเกิดขึ้นมากับใจแล้วสิข้ามพ้นได้จังใดเปรียบกุลายังห้องไห้ในทงหลวงอันกว้างใหญ่หือเพิ่นเปรียบใส่ไว้เขาใหญ่คีรีวงกตมันแสนคดวกวนทำให้คนหลงใดฮือสีทนไทยตามมโนล่าเข้าป่าข้ามดงหนาห้องไห้ลอดน้ำใหญ่หวายหลืมมันหากอึมครึมหลายหาทางกายกับบ่เว้นหาทางข้ามกับบ่มีด้วยเหตุนี้ยะสิหนีไกลบ้านเฮียนซ่านสิเป็นป่าบ้านสิเป็นเล่าเฮียเครือสิเกี่ยวมืดมุงเปรียบใส่ใจมันยุ่งมุงมาคือหากไผ่อยู่กับกายให้ใดคืออยู่บ้านหมู่เฮามีสติคอยเฝ้า
โอ้ยเด้นายเสียงกองหาวบักสองสาวเคลื่อนที่เสียงกองหาวบักสองสาวเคลื่อนที่บักดีกี่สิยมทางลมบ่มีว่าเท่านี้สิลิ้นแข่งในวงบ่มีคงมีกวงบ่ห่วงเลยวันนี้มีเพียงเราบักสองสาวน้ำกันดื่มให้มันคือคืนคืนนี้เพื่อนฝูงโตลุงลูกทุ่งเหล่าขาวโตลุงลูกทุ่งเหล่าขาวเอาแป้นบักสองสาวให้รีบเก่าเข้ามา ดินให้ไม่ต้องใส่โซดา ดินให้ไม่ต้องใส่โซดารีบจะเอาเข้ามามานั่งดื่มด้วยกัน วันนี้เรามีสุขสันต์แต่ว่าน้ำมันนั้นสิมันแพงนักดื่มล้วนคอทองแดงถึงของจะแพงก็มาแบ่งกันกินดิ้นลงแก้วแนวมันสิพามวนนวลกำแบบลูกทุ่งอพุงย่อยยังคืนให้คึกคืนมวนซืนโฮเซลนักไปแถวเป็นวงกะแต่อย่าลงความเบาสุราเหล่ากินเมาแล้วมวนกินไหลแห่งอ้วนกินหน่อยจ่อยลงเจ็ดแปดปงกะเบาลงปันยังกะเสียงกะดังไพดอกมวนเฮฮาจน ไม่น่ามนจะไม่สนหรือไรหรือน้องไม่ชอบใจเห็นพี่ดื่มสุรามาแม่น้องมาลองกินกับพี่ให้ดีกี่เก่าทองมาลองคงใส่กัน